สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้ บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวฟาดแล้วดาวพิมพ์ทององค์ลงโพสต์เดือดหลังโดนหมายเรียก โสดแล้วจะอวดหุ่นแซบก็ no สน no care ไม่ต้องขออนุญาตใครอีกต่อไปสำหรับดาวพิมพ์ทองวชิราคม ที่ถึงจะเพิ่งโสดแต่ก็ดู happy มากไม่เบา โดยเจ้าตัวมักจะมีไปเที่ยวอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าเติมสุขให้ชีวิต อยู่เรื่อยๆตามประสาคนโสด แต่ล่าสุด ก็มีมาเรื่องที่ทำให้สาวดาวนั้นเธอถึงกับหัวร้อนเลยล่ะค่ะ เมื่อเธอได้โพสต์ภาพลง Instagram Story เป็นภาพหมายจับ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยในภาพนั้นเธอได้ระบุแคปชั่นว่าไอ้ควายมึงรอเจอหลักฐานที่กูมีได้เลย แต่ที่แน่ๆสตอรี่นี้เธอเปิดให้เพียงเพื่อนสนิทเท่านั้นแต่ใครล่ะเป็นคนแคปภาพนี้ออกมาเปิดเผย อ้าวมาดูกันไป หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาณที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ